เมื่อปีติเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความสุขใจถูกบอกไม่ถูกเหมือนกัน เนี่ย แต่ใครจะเข้าไปถึงตรงนั้นมันก็รู้จัก ความสุขเกิดขึ้นมา อาการอารมณ์เดียวมันก็เกิดขึ้นมา มันก็เลยทั้งมี วิตกวิจาร ปีติ สุขเอกคตา สิ่งทั้งห้าอย่างนี้มันรวมอยู่ที่จุดเดียวกัน แต่มันเป็นคนลักษณะก็ตามมัน แต่ว่ามันรวมอยู่ที่อันเดียวกัน เรามองเห็นทั่วถึงกันหมด เหมือนกับผลไม้ เอามารวมในกระจาดเดียวกัน มันเป็นคนละอย่างก็ช่างมันเถอะ มันจะเห็นทุกอย่างในกระจาดอันนั้น วิตกก็ดีวิจารก็ดีปีติก็ดีสุขก็ดีเอกคตาก็ดีเราได้มองลงที่จิตตรงนั้นมันจะมีหมดทั้งอย่างห้าอย่าง ก็ลักษณะอันนั้นมันเป็นอยู่อย่างนั้นมันก็มีอยู่นั้น นะ จะมันสุขขึ้นยังไงมันวิตกยังไงมันวิจารยังไงมันปีติยังไงมันสุขยังไงมันบอกไม่ถูก เมื่อมันรวมลงนั้นไม่มองเห็นมันเป็นอยู่เต็มในใจของเราอยู่นั้นมันเต็มหมดอยู่นั้น ตรงนี้มันก็แปลกแล้ว การทำภาวนาเราแปลกแล้ว ต้องมีสติสัมปชัญญะอย่าหลง อันนี้มันให้เข้าใจว่าอันนี้มันคืออะไร อันนี้มันเป็นเรื่องคณะของจิตมันเป็นเรื่องวิสัยของจิตเท่านั้น อย่าไปสงสัยอะไรมันในเรื่องปฏิบัตินี้ มันจะจมลงในพื้นดินก็ช่างมันมันจะไปบนอากาศก็ช่างมันมันจะตายนั่งตายอยู่เดี๋ยวนี้ก็ช่างมันเถอะ อย่าไปสงสัยมันนี่เรื่องปฏิบัตินี้ ให้มองดูแล้วเมื่อมันเป็นเช่นนี้ลักษณะจิตของเรามันเป็นอย่างไร ให้อยู่กับอันนี้ เท่านั้นแหละ ทำไป อันนี้มันได้ฐานแล้ว มันได้ฐานแล้ว มันมีสติสัมปชัญญะ รู้ตัวมันทางการยืนเดินนั่งนอนแล้วนี่ เมื่อเราเห็นอะไรเกิดขึ้นมาต่อนั้นไป แต่เราอย่าไปติดอันนี้นะอย่าไปยึดมั่นถือมั่นมัน เมื่อเราเห็นอันนั้นเกิดขึ้นมาเรื่อยๆไปเรื่องชอบใจไม่ชอบใจเรื่องสุขเรื่องทุกข์เรื่องอะไรสงสัยไม่สงสัย นั่นก็เรียกว่ามันวิจารณ์ของมันพิจารณาตรวจตาดูผลงานของมันเอง อย่าไปชี้ว่าอันนั้นเป็นอันนั้นอันอย่าเลยอย่า ให้รู้ เห็นเรื่องสิ่งทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นกับจิตนั้น ก็สักแต่ว่า เป็นแต่ความรู้สึกเท่านั้นเอง อันนี้มันก็เป็นของไม่เที่ยงเกิดแล้วดับไป เกิดขึ้นมาเราตั้งอยู่ตั้งอยู่มันก็ดับไปมันก็เป็นไปเท่านี้ ไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีเราไม่มีเขาไม่ควรยึดมั่นถือมั่นในอันใดอันหนึ่งทั้งหลายเหล่านี้ เมื่อเห็นรูปนามมันเป็นเช่นนี้ตามเรื่องของมันแล้วนะ ปัญญาเห็นเช่นนี้ มันก็เห็นรอบเก่ามัน เห็นรอบเก่ามัน เห็นไม่เที่ยงเห็นความไม่เที่ยงของจิต เห็นความไม่เที่ยงของร่างกาย เห็นการไม่เที่ยงของความสุขความทุกข์ทั้งปวงแล้วความรักความโกรธมันไม่เที่ยงทั้งนั้น มันก็เท่านั้น จิตมันก็วกมันก็เบื่อ มันก็เบื่อ เบื่อกายเบื่อจิตอันนี้เบื่อที่สิ่งที่มันเกิดมันดับมันไม่แน่อย่างนี้อยู่ เท่านั้นเนี่ยจะไปนั่งอยู่ที่ไหนมันก็เห็นเนี่ย ก็เห็นเนี่ย เมื่อจิตมันเบื่อแล้วมันก็หาทางออกเท่านั้นแหละ มันก็หาทางออกจากสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ย ไม่อยาก เป็นอย่างนี้ ไม่อยากมาอยู่อย่างนี้ เห็นโทษ เห็นโทษแล้ว มันเห็นโทษในโลกนี้แล้ว เห็นโทษในชีวิตที่เกิดมาแล้ว อย่างนี้ เมื่อจิตเป็นเช่นนี้ เราก็ไปนั่งอยู่ที่ไหนมันก็เห็นเรื่องอนิจจังเรื่องทุกขังเรื่องอนัตตาแล้วไม่มีที่จะไปจับต้องมันแล้ว ทีนี้ จะไปนั่งอยู่โคลนไม้ ก็ได้ฟังเทศน์พระพุทธเจ้า จะไปนั่งอยู่ภูเขาก็ได้ฟังเทศน์พระพุทธเจ้า จะไปนั่งอยู่ที่ราบ ก็ได้ฟังเทศน์พระพุทธเจ้า ฟัง เห็นต้นไม้ทุกต้นมันจะเป็นต้นเดียวกัน เห็นสัตว์ทุกชนิดมันจะเป็นสัตว์ อย่างเดียวกัน ไม่มีอะไรจะแปลกกันไปยิ่งกว่านี้ มันเกิดแล้วมันก็ตั้งอยู่ตั้งอยู่แล้วก็แปรไปหลับไปเหมือนกันทั้งนั้น ฉะนั้นนี้เราก็จะมองเห็นโลกนี่ชัด ขึ้น เห็นรูปนามนี่ชัดขึ้น เห็นรูปประโลกอรูปประโลกนี่มันก็ชัดขึ้น มันชัดขึ้นต่ออนิจจัง ขึ้นต่อทุกขังขึ้นต่ออนัตตา ถ้ามนุษย์ทั้งหลายเขาไปยึดมั่นถือมั่นว่ามันเที่ยงมันจริงอย่างนั้นมันก็เกิดทุกข์ขึ้นมาทันที มันเกิดเดี๋ยวนั้น ฉะนั้นมันก็ไม่เกิดถ้าเราเห็นรูปนามมันเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่เกิด เราก็เห็นรูปนามมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นไม่ไปยึดมั่นถือมั่นมัน นั่งอยู่ที่ไหนก็มีปัญญา แม้เห็นต้นไม้มันก็เกิดปัญญาพิจารณา เห็นติณชาติหญ้าทั้งหลายขึ้นมาเกิดขึ้นมาในพื้นมันก็มีปัญญา เห็นแมลงต่างๆมันก็มีปัญญา รวมแล้วมันเข้าจุดเดียวกันเป็นธรรมะ จุดเป็นของไม่แน่นอนตรงนั้น นี่คือความจริง นี่คือสัจธรรม มันเป็นของไม่เที่ยงมันเที่ยงอยู่ตรงไหน มันก็เที่ยงอยู่ที่ว่ามันเกิดมาแล้วมันเป็นอยู่อย่างนั้นมันไม่แปรเป็นอย่างอื่น เท่านั้นก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น ถ้าเราเห็นชิ้นนี้แล้วมันก็ จบทางที่จะต้องไปแล้วมั้ง อย่างนั้นในทางพุทธศาสนานี่ตั้งแต่ไอ้ความเห็นเนี่ย เห็นว่าเราโง่กว่าเขามันก็ยังไม่ถูกเห็นว่าเราเสมอกับเขาก็ยังไม่ถูก เห็นว่าเราดีกว่าเขาก็ยังไม่ถูกเพราะมันไม่มีเรา เนี่ย มันเป็นซะอย่างนี้ มันก็ถอนอัสมิมานะออก อันนี้ท่านเรียกว่าเป็นโลกวิทูรู้แจ้ง ตามเป็นจริง ถ้ามันเห็นจริงเช่นนั้นแล้วมันก็จิตมันก็จริง มันก็รู้เนื้อรู้ตัวมันมันก็รู้ถึงที่สุด มันตัดเหตุแล้วไม่มีเหตุมันก็ไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว ผลก็เกิดขึ้นไม่ได้ อันนี้พูดถึงข้อปฏิบัติมันจะดำเนินการของมันไปอย่างนั้น รากฐานที่เราจะต้องปฏิบัติ ใหม่ๆนี่หนึ่ง ให้เป็นคนซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมา สอง ให้เป็นคนอายคนกลัว อายต่อบาป สามมีลักษณะที่ถ่อมตัวอยู่ในใจของเรา เป็นคนที่มักน้อย เป็นคนที่สันโดษ ถ้าคนมักน้อยในการพูดในการในทุกอย่างมันก็เห็นตัวของเรา มันไม่ได้ไปวุ่นวาย อันนั้นมันเป็นเหตุ อันนี้เป็นรากฐาน ที่มันมีในจิตนั้นก็ไม่มีอะไร มันก็ร่วนแต่ศีลที่มันมีในจิตของเรานั้น มันก็มีร่วนแต่สมาธิในจิตของเรานั้น มันก็ร่วนมีแต่ ปัญญาเต็มอยู่ในจิตของเรานั้นไม่มีอะไรอื่น จิตในขณะนั้นมันก็เดินอยู่ในศีลในสมาธิในปัญญาในศีลในสมาธิปัญญาโดยอาการเช่นนั้น ฉะนั้นนักปฏิบัติของเรานั้น อย่าประมาท คำที่ท่านว่าอย่าประมาทนั้นไม่ค่อยได้ยิน น้อยภาษาน้อยประมาทนี่ ประมาทนี่คือของทุกๆอย่าง อย่าประมาท ถึงแม้ว่าถูกต้องแล้วก็อย่าประมาท ผิดแล้วก็อย่าประมาทดีแล้วก็อย่าประมาท มีสุขแล้วก็อย่าประมาททุกอย่างท่านไม่ให้ประมาท ทำไมไม่ให้ประมาท เพราะอันนี้มันเป็นของไม่แน่ ให้จับมันไว้อย่างนี้ จิตใจของเราก็เหมือนกัน ถ้ามีความสงบแล้วก็วางความสงบไว้ แม้มันอยากจะดีใจเหมือนกันแต่ว่าดีมันรู้เรื่องมัน ชั่วก็ให้รู้เรื่องของมัน ฉะนั้นการอบรมจิต จริงๆนั่นเป็นเรื่องของเจ้าของ ครูบาอาจารย์บอกวิธีที่อบรม บอกวิธีที่อบรมจิต ถ้าเราจะอบรมนั่น อบรมจิตนั่นเป็นตัวของเราเองก็เพราะจิตมันอยู่ที่เรา มันรู้จักหมดทุกอย่างนั่นแหละอยู่ที่เราอ่ะไม่มีใครจะรู้เท่าถึงตัวเรา เรื่องปฏิบัตินี้ มันอาศัยความถูกต้องอย่างนี้เราก็อยู่สบาย เดินอยู่ก็สบายนั่งอยู่ก็สบาย ให้มันทำจริงๆเถอะ อย่าไปทำไม่จริง คำว่าทำจริงๆเนี่ยมันเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยอ่ะ คำที่ว่าทำจริงๆเพราะทำทางจิต ประพฤติทางจิตปฏิบัติทางจิต ถ้าเรามีสติอยู่สัมปชัญญะอยู่แล้วเรื่องที่ถูกที่ผิดมันก็ต้องรู้จัก ถ้ารู้จักเราก็รู้จักข้อปฏิบัติเท่านั้น ไม่จำเป็นมาก แล้วก็ รู้ทิศทั้งหลาย ข้อปฏิบัติทั้งหลาย ทุกสิ่งทุกส่วนแล้ว ก็ให้น้อมกลับมา อย่างเพื่อนภิกษุสามเณรอยู่ด้วยกันนั้นมันมีสองอย่าง หนึ่งมันมีเยี่ยงสองมันมีอย่าง นี่ เยี่ยงอย่าง อย่างหนึ่งท่านว่าอย่าเอาอย่างให้เอาเยี่ยง ยกให้เช่นท่านอาจารย์ทองรัตน์ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ในสมัยก่อน คนไม่ฉลาด เอาธรรมะกับท่านไม่ได้ คือไปเอาอย่างท่าน ไม่ไปเอาเยี่ยงของท่านไปเอาอย่างของท่าน อย่างของท่านอาจารย์ทองรัตน์ท่านพูดไม่สังรวมสังวร ตัวอย่างของท่าน ขอของก็ขอเรื่อยไป แต่เมื่อท่านดุให้คนในที่ประชุมนั้นดุเก่งมาก นี่ อย่างของท่านเป็นอย่างนั้น แต่เยี่ยงของท่านไม่มีอะไร คน ผลที่สุดท่านไม่มีอะไร นั่นเป็นสักแต่ว่าพูดสักว่าจะธรรมะ ในความเป็นจริงนั้น ท่านพูดอะไรท่านทำอะไรนั่นท่านมุ่งธรรมะ แต่คนเราไม่รู้เรื่อง ท่านมุ่งธรรมะ ไม่ใช่มุ่งให้เสียหาย มันก็ไม่เสียอยู่เอง เดินไปเดินมาไม่สังวรไม่สังรวมไปไหนอะฮะ เนี่ย แต่ว่าอย่างของท่านเป็นอย่างนั้น หลวงตาบางคนไปเอาตามท่านเสียหมด มันเป็นเช่นนั้น ฉะนั้นพวกเราทุกคนนั้น อย่างผมเล่าให้ฟังนั่นแหละ สุขาปฏิปทา ทุกขาปฏิปทาทันทาปิญญา ทุกขาปฏิปทาขิปปา ปิญญา สุขาปฏิปทาทันทาปิญญา สุขาปฏิปทาขิปปาปิญญา คนเราแข่งบุญวาสนาบารมีกันนั่นมันแข่งไม่ได้ แข่งกำลังกายแล้วนี่มันแข่งกันได้บุญวาสนาบารมีแข่งไม่ได้ อย่างหลวงตาทำไมผมหวังดีอยู่ ต้องการเจริญอยู่หวังดีอยู่ แต่ว่ามันไปไม่ได้ ก็ต้องพยายามไปเข็นมันไป ทุกขปฏิปทาทันทาปิญญาปฏิบัติลำบาก ขัดขัดข้องข้องทุกสิ่งสารพัดปฏิบัติลำบาก ตรัสรู้ธรรมะก็ตรัสรู้ช้าๆ ก็แปลว่าบารมีของเราสร้างไว้มันน้อย ต้องสร้างเวลานี้ให้มันมากๆอย่าไปท้อถอยมัน อย่างคนจนจะนึกว่าเราจนแล้วไม่ทำงาน มันยิ่งไปกันใหญ่ ถ้าเรานึกว่าเราจนแล้วเราก็ต้องขยันอย่างน้อยก็เสมอได้กิน อันนี้ก็เหมือนกันฉันนั้น เราปฏิบัติให้มากทำให้มากเจริญให้มาก มันก็ไปได้เหมือนกัน อันนี้เป็นทุกขาปฏิปทาทันธาปัญญา ทุกขาปฏิปทากิปาปัญญานั้น ปฏิบัติลำบากแต่รู้เร็ว ไม่เหมือนคนก่อน รู้ง่าย จวนจะเป็นจะตายดิ้นรนกระวนกระวายแต่รู้ง่าย เจ็บก็ช่างมันปวดก็ช่างมันแต่มันหายง่ายอันนี้เป็นคนที่สอง คนที่สามสุขปฏิปทาทันธาปัญญา นี่เรียกว่าปฏิบัติง่ายๆแต่รู้ได้ยาก ไม่ค่อยกระทบกระเทือนไม่ค่อยวุ่นวาย ไปเรื่อยๆไปแต่นานๆ บางทีก็จวนจะตายมันจึงจะรู้ มีในครั้งพระพุทธเจ้าเราก็มี สุขปฏิปทาขิปปาภิญญา ลักษณะที่สี่นี้ ก็เรียกว่า ปฏิบัติเป็นสุขเป็นสุขง่ายๆรู้ก็ง่ายๆอย่างนี้ก็มี อันนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้มันเป็นลักษณะอย่างนี้ ทีนี้ มันก็เหมือนกันเนี่ย เหมือนกันกับอุกิตัญญูวิปจิตัญญูเนยยะปะทะปรมะ อุกติตัญญูนั้นจิตนั้นไม่ต้องมากพอไปมองดูเท่านี้ก็รู้แล้วว่า ท่านจะเอาอะไรทำอย่างไร พอแต่ว่าอารมณ์เกิดขึ้นมาปุ๊บให้เป็นทุกข์เท่านั้นแก้ปุ๊บเลยว่ามันมาอย่างไรเร็วมาก อุปติตัญญู วิปจิตัญญูต้องแนะนำต้องพิจารณาเปรียบเทียบให้ฟัง อย่างมันจะเอาทุกข์ทิ้งเราก็คืนสองคืนก็ได้ แต่มันจึงไปแก้ตกไปได้ แนะนำได้แก้ไขได้ เป็นวิปติตัญญูเนยยะบุคคลนะพูดถึงจิตนะนี่นะ ชื่อของจิตเป็นอุคติตัญญูอุคติตัญญูวิปติตัญญูเนยยะ ปทะปรมะ นี่พูดถึงเรื่องจิต จิตที่มันรู้เร็วมากก็มี ถ้าเป็นม้าแล้วก็ ไม่ต้องเครียด ยกแส้ขึ้นเลยวิ่งเลย เห็นแต่เงาแส้แต่มันก็วิ่งแล้ว วิปติตัญญูนี่พอแนะนำได้ ต้องยกแส้ขึ้นไม่วิ่งต้องเคี่ยน มาตัวนี้มันถึงวิ่ง ตัวที่สามต้องเคี่ยนไม่หยุด ไม่วิ่งต้องเคี่ยนบ่อย มันถึงวิ่งอย่างนั้นมันไม่วิ่ง เนยยะปะทะปรมะนี้ ให้เจ้าเคี่ยนลงไปเถอะ ไม่ต้องไปไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องเดิน ถูกอารมณ์อะไรก็อยู่นั่นแหละ สั่งสอนอะไรที่พอจะมองเห็นได้ก็ไม่ไปอยู่ นั่นเคี่ยนลงไปก็อยู่นั่น จิตอันนี้มันไม่เห็นนี่มืดหลายอันนี้มืด อันนี้ลำบากมาตัวที่สี่นี่พระพุทธเจ้าเอาทิ้งเหมือนกัน ไม่จะทิ้งอะไรไม่จะทิ้งด้วยความเบียดเบียนเราสอนไม่ได้ไม่เข้าใจแต่ก็ทิ้งไว้เพราะอะไร กรรมเก่า กรรมเก่าเข้ามาแทรก จนกรรมใหม่เข้าไปไม่ไหว เหมือนน้ำมันในขวดแล้วมันเต็มแล้ว มันไม่พร่อง อยากจะได้น้ำใหม่ก็เอาไม่ได้ ต้องเอาน้ำเก่าก่อน ไปใช้น้ำเก่ามันหมดไปก่อนจึงเอาใหม่ อย่างนี้ก็เหมือนกันฉันนั้น ถ้ามีกรรมเข้ามาแทรกแล้วลำบากถ้ามีกรรมเก่าเข้ามาแทรกแล้วลำบากมาก ฉะนั้นอย่างใดก็ตามเถอะพวกเราทั้งหลายนั้น มันจะเป็นมันจะเร็วมันจะช้ามันจะอะไรก็อะไรเถอะการกระทำความดีนั่นน่ะมันดี ทำแล้วไม่เสียหาย ทำแล้วมันดี ทำความดีมันแก้ความไม่ดี ทำความไม่ผิดมันแก้ความผิดออก อย่างนี้ มันเกิดประโยชน์ทั้งนั้นแหละ เมื่อในเวลานี้มันยังไม่ได้ให้ผล การต่อไปมันให้ผล กรรม เมื่อกรรมอันนี้มันให้ผลอยู่ กรรมอื่นมันให้ผลไม่ได้ อย่างนี้ใครเคยเรียนกรรมไหมเนี่ย กรรมอันนี้ให้ผลอยู่ กรรมที่เราทำอยู่นี่ให้ผลไม่ได้ แต่ไม่เสียหายไปตรงไหน แต่เมื่อหมดกรรมนี้แล้วกรรมนั่นต่อ อย่างนั้นจึงถามว่าทำแล้วไม่เสียหายทำไว้เพื่อ เกิดประโยชน์ ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อหากถึงไม่ถึงการไม่ถึงเวลามันแล้วเป็นต้นมันก็ยังอยู่ ฉะนั้นทุกคน ซึ่งมาได้ทำการปฏิบัติ ในวัดหนองป่าพง ในพรรษานี้ จงให้อยู่ในลักษณะการปล่อยวาง ในเพื่อนพระภิกษุสามเณรเราทุกๆคนนั้น ให้เห็นอกเห็นใจกัน ให้รู้จักช่วยกันทุกอย่าง ให้สร้างบารมีร่วมกัน ต่างคนต่างตั้งอกตั้งใจ ทุกคนนี้ ทุกวันนี้ ที่เรามาอยู่รวมกันนี้ให้เข้าใจว่า เป็นบุตรของพระพุทธเจ้าทุกคน ไม่ใช่ว่าเป็นบุตรของพ่อแม่ เป็นบุตรโดยธรรมะ ถ้าเราไม่ประพฤติปฏิบัติ ตามโอวาทธรรมะคำสั่งสอนของพ่อแม่ก็ดูถูกพ่อแม่เท่านั้นเอง อย่างที่เราประกาศไว้ว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็เป็นวาจาที่สำคัญนะ เราถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่ง ที่นับถือของเราแล้ว ธัมมังสรณังคัจฉามิเรานับถือถึงพระธรรมเป็นที่พึ่งที่นับถือของเราแล้ว สังฆังสรณังคัจฉามิ เราถึงพระสังฆเจ้า ว่าเป็นที่พึ่งที่นับถือของข้าพเจ้าแล้ว อย่างนี้เป็นต้น พูดง่ายฟังยาก พูดง่ายปฏิบัติยาก ถ้าเราไม่ตรงไปตรงมาไม่ลดทิฏฐิมานะเราจะไม่ถึงพระพุทธไม่ถึงพระธรรมไม่ถึงพระสงฆ์ อย่างนั้นข้อประพฤติปฏิบัติอย่าไปแข่งแย่งซึ่งกันและกัน เมื่อเวลาเรามาสร้างบารมีนี่ให้มันทะลุถึงที่มัน จะมีเวลาอยู่น้อยก็จริง จะมีเวลาอยู่น้อยก็จริง ให้มันน้อยเหมือนงูเห่า ให้มันมีพิษ อย่าไปน้อยเหมือนอย่างอื่น ให้มันเกิดประโยชน์ ให้คำนึงถึงว่า เราทำความไม่ถูกต้องอยู่สัก100 ปีหรือ1,000 ปีมันยิ่งเหลือหลาย เรามาทำความดีสัก5 วันหรือ7 วันนี้เป็นต้นก็ยังดีกว่านั้นมาก มันกระทัดรัดกว่ากันอย่างนั้นให้ผล อย่างนั้นทุกคนมันได้จวนครึ่งพรรษามันนะค่อนพรรษาแล้ว ตามความจริงลักษณะของคนเรานั้น ถ้านานๆไปมันชอบอยากจะประมาท ที่ข้อวัดเราทนายที่ตั้งไว้ ไม่เสมอต้นเสมอปลาย แสดงว่าปฏิปทาของเราไม่สมบูรณ์ ดังนั้นที่เราตั้งใจไว้ในก่อนพรรษาว่าเราจะทำอะไรกัน ก็ต้องทำประโยชน์อันนั้นให้มันสมบูรณ์ ระยะ3 เดือนนี้ให้มันตลอดต้นตลอดปลาย นี่ต้องพยายามทุกๆคน ให้เป็นทุกๆคน เราตั้งใจว่าเราจะปฏิบัติกันอย่างไร ก่อนเข้าพรรษา ทำกันอย่างไร ขอวัดเราต้องทำอย่างไร ตั้งใจอย่างไรให้ระลึกถึง ว่าถ้าว่ามันย่อหย่อนก็ต้องปรับตัวปรับปรุงเรื่อยๆเหมือนกับเราภาวนา ทำอานาปานสติลมหายใจ หายใจเข้าออกสม่ำเสมอ เมื่อจิตมันวุ่นวายไปตามอารมณ์ก็ยกขึ้นมาอีก ตั้งใหม่ เมื่อมันเป็นไปตามอารมณ์ก็ยกมันขึ้นมาอีกตั้งใหม่อย่างนี้ก็เหมือนกัน ทางจิตเราก็เป็นอย่างนั้นทางกายของเราก็เป็นอย่างนั้นต้องพยายาม ให้ทำอย่างอื่นที่เราทำมาแล้วตั้งแต่เมื่อเกิดมาจนถึงบัดนี้หลายปีเราทำของเราได้ ทำความชั่วนี่ความไม่ดีมามันทำมาได้แล้วมากแล้วบัดนี้เรามาตั้งใจ สร้างความดีของเรา3 เดือน หรือในพรรษานี้ทุกคน ถือว่าถือปฏิสนธิใหม่ ตั้งใจใหม่ตั้งจิตใหม่เลิกกัน ถึงแม้ว่าอยู่ในพระนี้หรือออกไปแล้วเป็นต้นก็ให้มันเป็นนิสัยก็ให้เป็นปัจจัย การทำดีแล้วมันไม่เสียหรอกการทำถูกแล้วมันก็ไม่เสีย มันจะไม่ดีแต่การทำไม่ดีเท่านั้นแหละ มันจะไม่ถูกแต่การทำไม่ถูกเท่านั้นแหละ ไม่ไปที่ไหนเลยอยู่ที่จิตใจของเจ้าของนั้น ไอ้ความชั่วเราทำมาแล้ว มันไม่ค่อยสบายใจนี่เรานึกมาแล้ว เมื่อวานนี่ก็ดีเมื่อซืนนี่ก็ดี2 เดือน 3 เดือนมาแล้วก็ดีเกิดมาก็ดี เราก็ไม่สบายใจถ้าเราทำสิ่งที่ไม่สบายเช่นว่า ในวัดนี้ ตั้งแต่ก่อน เราเป็นฆราวาสเรามาทุบเอาเศียรพระไปซะ เป็นต้นเปรียบไปฟังนะ ถึงแม้มาเราเข้ามาวัดนี่ มามองเห็นเศียรพระนี่โอ้ยมันบาปเหลือเกิน ถึงแม้ว่าเราอยู่นอกไม่เข้ามาวัดเราคิดถึงเมื่อไรมันก็บาปอยู่เมื่อนั้นไม่สบายอยู่เมื่อนั้น เนี่ยถึงแม้เรามาบวชอยู่ที่นี่เป็นต้น ยิ่งแล้วกันยิ่งมาไหว้ท่านทุกวันทุกวันเนี่ยเศียรท่านไม่มีเพราะเราทุกข์ไปเนี่ย นี่เรียกว่าการทำไม่ดีเนี่ย บาปไม่ค่อยสบายใจเลยนี่แหละ ไอ้ความชั่วทำแล้ว ภายหลังเดือดร้อน ไอ้ความดีเราทำแล้วไม่เดือดร้อนอันนี้ก็ฉันใดฉันนั้น บัดนี้เรามาทำเป็นพระ ไว้ดีแล้วปฏิบัติดีแล้วมันสบายเหลือเกิน สึกไปแล้วใครจะหันหน้ามาวัดหนองป่าพงแหมมันสบายมาถึงเหมือนกับบ้านพ่อบ้านแม่เรา เราง่ายเราสบาย เป็นที่พึ่งของเราเป็นที่พึ่งของลูกหลานของเรา อันนี้สถานนี้เป็นสถานที่สร้างคุณงามความดีของเราในชีวิตนี้ อย่างนี้ให้มันแน่นหนาไว้ในใจของเจ้าของเนี่ยดีมาก นี่เนี่ยการกระทำนี่เอง ถ้าทำไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่ดีในภายหลังนั่นแหละ